หลายๆคนดูพวกเราแล้วก็รอคอยกับกิจกรรมสำคัญ
ค่ะ ถูกต้อง
ใครที่รอมหกรรมแจกใหญ่ส่งท้ายปีกับแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
ถ้ารออยู่แล้วก็บอกเลยว่า confirm แล้
เย้
ว เย่ได้เลยครับคุณผู้ชมครับ confirm แจกมอไซค์อีกร้อยคันแจกล้านกันอีกทุกเดือนแจกต่อถึงสิ้นปีหกหกกันไปเล
โอ้โห confirm โดยน้าแอดคาราบาวค่ะมาเซอร์ไพรส์ในรายการตลอดข่าวของเราเมื่อวันที่ห้าสิงหาคมที่ผ่านมาเพื่อมายืนยันว่าคาราบาวแดงยังคงแจกต่อถึงสิ้นปีนะคะคุณผู้ชมส่งมาต่อเนื่องได้เลยส่งฝาคาราบาวแดงและฝาคันโซคูณสองเข้ามาได้เลยตั้งแต่วันนี้ค่ะ
ย อ่า ครับ อืม เย้ บอกเลยแจกจริงแจกจริงเพราะเรามีเศรษฐีทองล้านกันมาแล้วสามคนนะครับแล้วใครอยากจะเป็นเศรษฐีคนต่อไปง่ายๆฮะกติกานะง่ายๆเขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงให้เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ฝาคันโซคูณสองให้เขียนคำว่าตับนะครับแล้วก็พร้อมกับเขียนชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษด้วยลายมือจากนั้นพับใส่ใต้ฝาแล้วบีบให้แน่นเอาไปตอง
ใช่แล้วค่ะพอบีบเสร็จเรียบร้อยเตรียมเลยส่งมาที่ตู้ปนสองบางปะกงฉะเชิงเทราสองสี่หนึ่งสามศูนย์หรือกล่องชิงโชคที่ร้าน ซี เจ มอ ร้านถูกดีมีมาตรฐานและร้านค้าที่ร่วมรายการนะจ๊ะ
ย้ำกันตรงนี้นะครับย้ำของรางวัลกันชัดๆอีกครั้งแจกทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาททุกเดือนแจกมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
Honda รุ่น New Click หนึ่งสองห้าตกแต่งสไตล์คาราบาวต่ออีกร้อยรางวัลมูลค่าของรางวัลนะตั้งแต่ต้นปีนะรวมแล้วกว่าสิบหกล้านบาท
อุ้ยแจกจริงนะคะทุกวันเลยประกาศผลผู้โชคดีทุกวันในรายการตลอดข่าวเวลา เก้าโมงครึ่งค่ะเครื่องดื่มคาราบาวแดงราคาสิบบาทเท่าเดิมและเครื่องดื่มใหม่คันโซคูณสองเพื่อนรักนักดื่มนวัตกรรมจากญี่ปุ่นค่ะมีส่วนผสมจากตับกลูโคโรโนแลคโทนและสารสกัดขมิ้นชันอร่อยสดชื่นหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าใกล้บ้านทั่วประเทศนะคะ
ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะทั้งฝาคาราบาวแดงและฝาคันโซคูณสองนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่แปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเพราะว่าเศรษฐีล้านที่สี่
อาจเป็นคุณ
อาจเป็นคุณ ปุ้ย
แจกต่อถึงสิ้นปี
ข่าวดีข่าวดี
เพราะฉะนั้นใครที่ดูอยู่ตอนนี้ส่งต่อเลยไม่ต้องรอแล้วจ้าเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าใครจะเป็นเศรษฐีคนต่อไป
จ้ะ
ช่วงนี้